ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งในวิชาวิชาวิทยวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในสองหน้าสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะสอบใน บทที่สี่ เรื่องการวัดน้ำหนักในบทนี้นะครับ หลังจากจบคลิปนี้คุณครูจะมี Google Form เหมือนเดิมนะครับ ให้ทำข้อสอบเก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนน สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะครับ เรามาเริ่มดูที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลยนะครับ คุณครูจะทำข้อ ห้า และให้นักเรียนไปฝึกทำข้อ หก นะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ ข้อ ห้า นะครับ คุณครูขออนุญาต ใช้ ปากกานิดหนึ่งอ่ะ แม่ค้าขายปลาไป หก กิโลกรัม แปดร้อย กรัม เหลือปลา สาม กิโลกรัม สองร้อย กรัม เดิมแม่ค้ามีปลากี่กิโลกรัมกี่กรัม วิธีทำนะครับ แม่ค้าขายปลาตั้งครับ หก กิโลกรัม แปดร้อย กรัมนะครับ เหลือปลา บวกนะครับ สาม กิโลกรัม สองร้อย กรัม แปดร้อย บวก สองร้อย เท่ากับ หนึ่งพัน หก บวก สาม เท่ากับ เก้า นะครับ เดิมแม่ค้ามีปลา เก้า กิโลกรัม หนึ่ง หนึ่งพัน กรัมนะครับ แต่เราแปลงครับ หรือ หนึ่งพัน กรัม พอเราแปลงเป็นกิโลจะได้เท่ากับ หนึ่ง กิโล หนึ่ง กิโลมาบวก พันกรัมมาบวกกับ เก้า กิโลกรัม จะเท่ากับ สิบ กิโลกรัมพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเดิมแม่ค้ามีปลา สิบ กิโลกรัม ศูนย์ กรัมนะครับ ตรงนี้จะ เว้นว่างไว้หรือใส่ขีดเครื่องหมายลบก็ได้นะครับ จะใส่เลขศูนย์เหมือนตามตัวอย่างครูก็ได้นะครับ ส่วนข้อข้างล่างนักเรียนเอาไปฝึกทำเองนะครับ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดท้าทายหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ เติมคำตอบครับ มีผลอ่ามีผลไม้สามชนิดนะครับ มีทุเรียน สับปะรด ฟักทอง มาดูน้ำหนักครับ ทุเรียนหนัก สอง กิโลกรัม แปด ขีด สับปะรดหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม ฟักทองหนัก ยี่สิบหก ขีดนะครับ เอางี้นะครับ เขาถามว่าอะไรหนักที่สุด อะไรเบาที่สุด คุณครูแนะนำให้แปลงทุกอันเป็นขีดให้หมดนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ ทุเรียนหนัก สอง กิโลกรัม แปด ขีด เท่ากับ ยี่สิบแปด ขีด ฟักทองหนัก ยี่สิบหก ขีด ก็ไม่ต้องแปลงครับ เป็น ยี่สิบหก เลย นะครับ สับปะรดหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัม เท่ากับ ห้า ขีดนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ห้า ขีด อ่า รู้แล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ขีดนะครับ อะไรหนักที่สุดครับ หนักที่สุดก็มีเลขมากที่สุดก็คือทุเรียนครับ ถูกไหมครับ อะไร เบาที่สุดครับ เบาที่สุดก็ สับปะรดครับ ยี่สิบห้า นะ ถูกต้องนะครับ โอเคครับ มาดูด้านข้อสองด้านล่างนะครับ ขุนซื้อมะม่วงมา ห้า กิโลกรัม แบ่งให้ใบบัว สอง กิโลกรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม แบ่งให้แก้วตา ยี่สิบสี่ ขีด ขุนเหลือมะม่วงกี่ขีดจาก ห้า กิโลกรัมนะครับ มาดูวิธีการคิด อันนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะครับ มาดูวิธีการคิดเฉยๆนะครับ วิธีการคิดก็คือเดิมเนี่ย ขุนเนี่ย ซื้อมะม่วงมา ห้า กิโลกรัม ให้ ใบบัว ไปสองกิโลกรัม สองร้อยห้าสิบกรัม ให้แก้วตาไปยี่สิบสี่ขีดนะครับ เราแปลงจากแก้วตาให้เป็นกิโลกรัมกับกรัมครับแปลงได้ยี่สิบสี่ขีดก็เป็นสองกิโลกรัม สองกก สี่ร้อยกรัม อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า ขุนเหลือมะม่วง กี่กิโลกรัมก็เอาของที่ให้ใบบัวกับแก้วตามาบวกกัน สองกิโลกรัมบวกสองกิโลกรัมเท่ากับ สี่กิโลกรัม สี่ร้อยกรัมบวก กับสองร้อยห้าสิบกรัม เท่ากับ เท่าไหร่ครับ เท่ากับ หกร้อย ห้าสิบ กรัม อ่า เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ครับก็สรุปได้ว่า ขุนเนี่ยให้มะม่วงแก้วตากับใบบัวไปสี่กิโลกรัมหกร้อยห้าสิบกรัมนะครับจากนั้นเราก็นับต่อให้เป็นห้ากิโลกรัมหกร้อยห้าสิบกรัม นะครับนับจนถึงห้ากิโลกรัม จะได้เท่ากับ จะเหลือเท่ากับเอ่อ สามร้อยห้าสิบกรัมถูกไหมครับ สามร้อยห้าสิบกรัมถ้าแปลงเป็นขีดเขาโจทย์ถามเป็นขีดเห็นไหมครับโจทย์ถามเป็นขีดเราต้องแปลงเป็นขีดสามร้อยห้าสิบกรัม ถ้าแปลงเป็นขีดก็เท่ากับ สาม จุดห้า ขีด หรือถ้าภาษาเราเรียกก็คือสามขีดครึ่งนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ สรุปแค่นี้นะครับเดี๋ยวท้ายบท มีสอบสิบข้อนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอชั่วโมงหน้าบทเรื่องคูณครับ